เมียพ่ออยู่ใบขาวบ่
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต ข่าวกระแสกันหน่อยนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของหนังกลางแปลงนะครับเรื่อง ที่ว่านี้ก็จะเป็นเรื่องการ ฉายหนังนะครับ แบบเปิดวิกล้อมผ้านะครับ ซึ่งกระแสของหนังเรื่องสัปเหร่อนี่ก็เป็นกระแสที่มาแรงมากนะครับซึ่งตอนนี้ หน่วยหนังกลางแปลงต่างๆนะครับก็ได้นำหนัง เรื่องสัปเหร่อนี้นะครับไปฉายล้อมผ้านะครับเปิดวิก ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วก็ บางหมู่บ้านนี้ก็ทำให้วิกแตกเลยก็มีนะครับ ซึ่งก็นับได้ว่านะครับเป็นกระแสที่มาแรงที่สุดนะครับ ซึ่งวันที่ผมทำคลิปนี้ก็วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จารึกไว้ ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะครับ ที่หนังกลางแปลง กลับมาบูมแล้วก็กลับมานิยมอีกครั้งนะครับในรูปแบบล้อมผ้านะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาดูแทบไม่มีแล้วนะครับ หลังจากที่หนังเรื่องสัปเหร่อนะครับทะยานสู่เจ็ดร้อยล้านในโลกนะครับแล้วก็ทำให้กระแส หนังเรื่องนี้ดีมากนะครับ ก็ ขอแสดงความดีใจกับชาวหนังกลางแปลงทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ลิขสิทธิ์หนังสัปเหร่อไปฉายแล้วก็นำไปเปิดวิกล้อมผ้านะครับทำให้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆในสมัยอดีตนะครับที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับจะมีหนังล้อมผ้านะครับ สมัยก่อนก็จะล้อมผ้ากันที่ สามเรื่องสิบบาทนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ตามยุคสมัยนะครับหนังสัปเหร่อนี่ก็ มีล้อมผ้าตั้งแต่ราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับก็มีหลายหน่วยนะครับที่นำไปเปิดวิกล้อมผ้าแล้วก็ ประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นนะครับในแถบภาคอีสานนี่ก็มีนะครับภาคกลางก็มีภาคเหนือก็มีนะครับ มีแทบทุกภาคนะครับถือว่ากระแสแรงดีจริงๆนะครับสำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อนะครับแล้วก็ทำให้ หนังกลางแปลงของเราพลิกวงการแล้วก็ฟื้นคืนชีพคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับทางผมเองก็ในฐานะนะครับผู้ทำช่องเกี่ยวกับหนังกลางแปลงก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับกับกระแสดังกล่าวนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ใกล้ๆหน่วยไหนนะครับที่ไปเปิดวิกล้อมผ้า หนังเรื่องสัปเหร่อนะครับก็แวะเวียนกันไปอุดหนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ซึ่งปีนี้ ก็ถือว่ามาแรงทีเดียวครับสำหรับสัปเหร่อนะครับซึ่งฉายในโรงก็ทะยานสู่เจ็ดร้อยล้านนะครับ ซึ่งรวมยอด ในกลางแปลงอีกก็ทะลุพันล้านแน่นอนนะครับ ก็จะขอให้แฟนๆหนังกลางแปลงช่วยๆกันอุดหนุนกันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปและก็ภาพประกอบในวันนี้นะครับ ทางช่องเราก็ขอขอบคุณนะครับ ภาพจากทางโซเชียลมีเดียต่างๆของหน่วยหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ ที่ได้ลงไว้นะครับ แล้วก็นำมาลงแล้วก็จัดทำเป็นเรื่องราวอัปเดตข่าวในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบการนำเสนอช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ